เอาละฮะก็สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมต่อ NEKO MIMI บรรยายเมะ วันนี้ผมก็จะมาสรุปเนื้อหา Chainsaw Man หรือไอ้หนุ่มเลื่อยยนต์ตอนที่ 12 เสนอเป็นตอนสุดท้าย แต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าท่านผู้ชมแค่อยากรู้เนื้อเรื่องของมันเฉยๆ สามารถฟังผมสรุปได้ แต่ถ้าอยากชมงานภาพเต็มๆ สามารถตามได้ที่ Prime Video มีพากย์ไทยด้วย โอเค เข้าเรื่อง เปิดเรื่องมาปีศาจผีบีบคออากิหลับไปเลย นั่นจึงทำให้เขานึกถึงฝันที่เคยกินข้าวกับฮิเมโนะทันที โดยในช่วงเวลานั้นเป็นตอนที่อยู่ในร้านอาหารแล้วฮิเมโนะคะยั้นคะยอจะให้อากิสูบบุหรี่ให้ได้ แรกๆอากิก็ปฏิเสธนั่นแหละ แต่สุดท้ายเขาก็ใจอ่อนจะยอมสูบก็ได้ แต่ขณะที่เขาหยิบเข้าปากอยู่นั้นอากิก็พูดขึ้นมาว่า มีผู้ใหญ่ที่ไหนกันให้เด็กสูบบุหรี่น่ะ ซึ่งคำพูดนั้นทำให้ฮิเมโนะตกใจมากๆ คิดว่าอากิเนี่ยบรรลุนิติภาวะแล้วซะอีก เธอก็เลยยึดบุหรี่มวนนั้นคืนรออากิบรรลุนิติภาวะก่อน แล้วจะให้บุหรี่ตัวนี้อีกครั้ง และนี่ก็คืออดีตที่น่าจดจำของทั้งคู่ กลับมาปัจจุบันปีศาจผีก็ได้ปล่อยคออากิลงมา พร้อมทั้งยื่นมือกำอะไรบางอย่างไว้ ซึ่งเธอก็ค่อยๆคลายมือมันออก จนในที่สุดอากิก็เห็นสิ่งที่อยู่ในมือ สิ่งนั้นก็คือบุหรี่ที่ฮิเมโนะคอยเก็บไว้ให้อากิรอวันที่เขาบรรลุนิติภาวะนั่นเอง อากิก็เลยหยิบขึ้นมา ปรากฏว่าฮิเมโนะได้เขียนข้อความถึงเขาด้วย โดยข้อความดังกล่าวบอกไว้ว่า ขอให้แก้แค้นอย่างราบรื่นนะ ซึ่งนั่นทำให้อากิดูจิตใจสงบมากๆ เขาจึงหยิบดาบขึ้นมาอีกครั้ง และก็เดินขึ้นไปที่คอปีศาจผีอย่างช้าๆ ปีศาจผีก็ไม่มีการขัดขืนใดๆ เหมือนเป็นการบ่งบอกว่าให้ปิดชีพได้เลย อากิจึงฟันไปที่คออย่างรวดเร็ว สวัตริเห็นดังนั้นก็เหวอไปเลย ปีศาจที่เรียกดันมาตายอย่างง่ายๆ พอจะเรียกปีศาจงูออกมา โคเบนิก็เอามีดมาจี้คอทันที โดยไม่รู้เลยว่าโคเบนิมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ตัดไปที่2ตัวตึงอย่างเดนจิกับพาวเวอร์จังกันบ้าง ตอนนี้ทั้งสองก็กำลังขึ้นลิฟต์หาคาตาน่าแมนเลย จนไปเจอชั้นที่มีแต่ฝูงซอมบี้ เดนจิเห็นก็เตือนพาวเวอร์ไปเลย พวกนั้นยังไม่เห็นเรา อย่าทำเสียงดังล่ะ พอเตือนแบบนี้เท่านั้นแหละพาวเวอร์จังนี่ยิ้มเลยแฮ่ๆพร้อมทั้งประกาศดังๆเลยว่า ฉันคือพาวเวอร์มาสู้กับข้าซะ เดนจิฝากดูแลข้างหลังฉันด้วย พอพูดจบคุณเธอก็ออกไปลุยโซโล่ทันที ส่วนเดนจินั่นเหรอ ยืนเออรอประตูลิฟต์ปิดแล้วไปหาคาตาน่าแมนดีกว่า อารมณ์ประมาณแล้วแต่มึงเลยคุณผู้หญิงตามสบาย เมื่อลิฟต์ขึ้นไปอีกชั้นเดนจิก็พบกับคาตาน่าแมนแล้วคาตาน่าแมนก็เลยถามเดนจิเกี่ยวกับการฆ่าพวกพ้องและคุณปู่ของเขาว่าเดนจิเนี่ยเคยอยากชดใช้บาปบ้างหรือเปล่าแต่เดนจิก็ตอบกลับมาว่าฉันฆ่าพวกของแกกับปู่ของแกเพราะพวกนั้นมันเป็นซอมบี้คาตาน่าก็เลยโมโหมากๆมันแถกันชัดๆและถึงแม้ว่านั่นจะเป็นความจริงแต่เขาก็ยังถามเดนจิอีกว่างั้นถ้าฆ่าซอมบี้ไปแกก็ไม่รู้สึกผิดอะไรเลยเหรอยังไงพวกนั้นก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อนเดนจิก็ตอบด้วยสีหน้าแน่นิ่งเลยว่าไม่เลย ซึ่งคำตอบนั้นทำให้คาตาน่าแมนเข้าใจแล้วว่าหัวใจของเดนจิเนี่ยเริ่มเป็นปีศาจไปแล้วขนาดตัวเขาเองยังรู้สึกแย่เลยที่ฆ่าฝูงซอมบี้เหล่านั้นพี่แกก็เลยอยากให้เดนจิยอมถูกฆ่าในฐานะมนุษย์ที่ยังพอมีหัวใจอยู่ซะ แน่นอนว่าเดนจิปฏิเสธไม่ยอมซะหรอกจึงเกิดการสู้กันทันทีประเดิมดาบแรกด้วยการโต้ดาบกลางอากาศพอลงพื้นมาก็สู้กันอย่างดุเดือดชงเชงฉึบฉับฉึบฉับจนการต่อสู้นี้ไปจบกันที่บนรถไฟซึ่งคาตาน่าแมนก็ถามเดนจิอีกว่านายน่ะสู้ไปเพื่ออะไรเดนจิก็ตอบสู้เพื่อให้ใช้ชีวิตอย่างที่เป็นอยู่ดำเนินต่อไปยังไงล่ะง่ายๆคืออยากได้กินของอร่อยๆไก่สาวสวยๆแค่นั้นแหละคำตอบนั้นทำเอาคาตาน่าแมนไม่พอใจเช่นเคยจึงเกิดการสู้กันต่อโจงเจงฉึบฉับฉึบฉับทั้งสองก็สู้กันจนเข้าไปในขบวนรถไฟครั้งนี้ปีศาจคาตาน่าแมนเล่นใช้อันติปานอัศนีพุ่งอย่างรวดเร็วทำเอาแขนเดนจิหลุดไปทีละข้างสองข้างจนเหลือเพียงแค่หัวเท่านั้นเมื่อเดนจิไม่มีแขนที่จะสู้คาตาน่าแมนก็ให้เดนจิขอโทษคุณปู่ของเขาซะแต่เดนจิก็ปฏิเสธเช่นเคยเขายังอยากสู้ต่อไปทั้งสองจึงวิ่งใส่กันเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากที่ปะทะกันเสร็จคาตาน่าแมนก็พูดใส่เดนจิว่าปู่ของฉันไม่เคยสอนแกหรอวะ เวลาไหนควรถอยน่ะระหว่างพูดใบเลื่อยเดนจิก็หักไปด้วยทางฝั่งเดนจิก็พูดสวนกลับไปว่าขอบคุณนะที่เล็งมาที่หัวน่ะขอบคุณจริงๆไอ้โง่หลังพูดจบร่างกายคาตาน่าแมนก็ขาดครึ่งทันทีซึ่งการต่อสู้เมื่อครู่เดนจิเรียกใบเลื่อยจากขาตัวเองมาฟันคาตาน่าแมนตั้งหากเมื่อเวลาผ่านไปคาตาน่าแมนก็ตื่นมาอีกทีก็ถูกเดนจิจับตัวซะแล้วระหว่างถูกจับตัวอยู่นั้นเดนจิก็พูดกับเขาว่าแกเนี่ยเหมือนกับฉันเลยนะพอเอาดาบออกจากร่างแกร่างก็สมานเหมือนเดิมเฉยเลยแต่คาตาน่าแมนก็ไม่ฟังอะไรจากปากเดนจิเลยอยากจะฆ่าเดนจิอยู่ท่าเดียวฉันจะฆ่าแก และเนื่องจากคาตาน่าแมนทำให้รุ่นพี่ฮิเมโนะตายเดนจิก็เสียดายถ้าจะปล่อยให้ถูกจับง่ายๆแบบไม่สำนึกผิดเขาก็เลยจะจัดการแข่งขันสักหน่อยและอากิก็เดินมาหาพอดีเดนจิก็เลยชวนมาเล่นซะเลยซึ่งการแข่งนั้นก็คือผลัดกันเตะอัณฑะถ้าใครทำให้อีกฝ่ายร้องดังกว่าถือว่าชนะแรกๆอากิก็จะไม่เอานั่นแหละเพราะหน้าที่ของเขาคือจับกลุ่มไม่ใช่ทรมาน แต่พอพี่แกหยิบบุหรี่ฮิเมโนะมาดูเท่านั้นแหละอากิจึงแข่งด้วยทันทีซึ่งถ้าใครแข่งชนะจะได้อัณฑะของคาตาน่าแมนไปโอ้ใครมันอยากจะได้วะ ระหว่างที่ทั้งสองกำลังแข่งขันกันอยู่นั้นอากิก็หวังว่าเสียงร้องแสนเจ็บปวดของคาตาน่าแมนนั้นจะเป็นบทเพลงปลอบประโลมแก่รุ่นพี่ฮิเมโนะที่อยู่บนฟ้าบ้างตัดมาที่คนอื่นๆกันบ้างตอนนี้คนที่ทำภารกิจก็เริ่มทยอยออกจากตึกบ้างแล้วส่วนเหล่าลูกน้องมาเฟียก็ถูกจับเป็นที่เรียบร้อย เมื่อภารกิจเข้าจับกุมสำเร็จลุล่วงมาคิมะก็นำเรื่องนี้ไปรายงานแก่เบื้องสูงทันทีโดยเธอรายงานว่าเหตุการณ์ก่อการร้ายครั้งนี้มีต้นเหตุมาจากหญิงที่ชื่อสวาตาริซึ่งเธอคนนี้เป็นอดีตนักล่าปีศาจเอกชนมาก่อน เธอทำพันธสัญญากับปีศาจปืนคอยลักลอบปืนกระจายให้พวกมาเฟีย และข้อแลกเปลี่ยนแก่มาเฟียก็คือต้องการหัวใจปีศาจเลื่อยยนต์พอเบื้องบนถามว่าทำไมสวาตาริถึงต้องการหัวใจปีศาจเลื่อยด้วยมาคิมะจึงเล่าให้ฟังว่าเธอยังไม่ทันสอบปากคำเลยสวาตาริก็โดนปีศาจงูเก็บซะก่อนซึ่งมาคิมะสันนิษฐานว่าตอนที่ทำสัญญากับปีศาจปืนนั้นเงื่อนไขคือต้องฆ่าตัวตายถ้าโดนจับขึ้นมาและด้วยเหตุการณ์ก่อการร้ายของสวาตาริ นั่นทำให้หน่วยนักล่าปีศาจได้เศษชิ้นเนื้อปีศาจปืนมามากถึง 1.4 กิโลกรัมเลยทีเดียวเมื่อรวมของเก่าแล้วก็มีมากถึง 4 กิโลกรัมเลยนั่นจึงทำให้เศษชิ้นเนื้อปีศาจปืนเริ่มขยับเข้าหาร่างต้นแล้ว ตัดมาที่ช่วงเวลาพักของเหล่า3ตัวเอกกันบ้างหลังจากที่ทำภารกิจเสร็จสรรพกินข้าวเรียบร้อยอากิก็สูบบุหรี่ชิวๆของฮิเมโนะที่เก็บไว้ทันที ส่วนเดนจิหลังจากที่กินข้าวเสร็จเขาก็หลับทันทีซึ่งนั่นทำให้เขาฝันอะไรแปลกๆขึ้นมาโดยในความฝันนั้นเดนจิได้เดินไปที่ตอกซอยเล็กๆและพบกับประตูบานหนึ่งซึ่งตรงนี้เดนจิก็คิดอยู่ตลอดว่าฝันแบบเดิมอีกแล้วนะแต่ก็ลืมฝันนี้ทุกครั้งเลยที่ตื่นแต่ระหว่างที่เดนจิกำลังคิดอะไรเรื่อยเปื่อยอยู่ๆก็มีเสียงเรียกชื่อเดนจิขึ้นมาซึ่งเสียงเรียกนั้นเป็นของโปจิตะนั่นเองเดนจิจึงเรียกหาโปจิตะให้ออกมาเถอะอย่างน้อยให้สัมผัสตัวนายในฝันหน่อยแต่โปจิตะก็พูดเตือนกลับมาว่าเดนจินายห้ามเปิดมันเด็ดขาดและนี่คือความฝันที่เดนจิฝันอยู่ตลอดเวลา เช้าวันต่อมาก็ได้มีการเปิดตัวหญิงสาวปริศนาคนหนึ่ง โดยหญิงคนนี้กำลังเดินไปหาใครบางคน เขาก็คิดขึ้นมาว่าเดนจิคุงคิดว่าหนูในเมืองกับหนูชนบทอย่างไหนดีกว่ากันนะ และนี่ก็คือเนื้อหาตอนจบของ Chainsaw Man ซีซั่น1ก็จบไปแล้วกับการสปอยอนิเมะอีกเรื่อง และก็ขอบคุณที่ติดตามอนิเมะเรื่องนี้จนจบซีซั่น ถึงแม้ว่าผมจะทำช้ากว่าคนอื่นๆก็ตาม และก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านอีกครั้งสำหรับปีใหม่นี้ โลกที่กำลังหมุนครบรอบดวงอาทิตย์อีกรอบก็ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKO MIMI ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าราธรรม